ครับผม แล้วก็ไปเบิ่งภารกิจของพี่ๆ ทหารอีกหม่องหนึ่ง ปัตตานีพาไปทางจังหวัดเลยครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สร้างถนนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับ พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 จัดกำลังพลหน่วยชุดปฏิบัติงานสร้าง หน่วยสร้างพัฒนาครับ พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ดำเนินการปฏิบัติงานซ่อมทางผิวจราจรลาดยางกว้าง 5 เมตร บ่มีไหล่ทาง ระยะทางนี่ 1.1 กิโลเมตรครับ เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางในการสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก สามารถขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว มีประชาชนได้รับผลประโยชน์นี่ 115 ครัวเรือน 428 คนครับ ในพื้นที่บ้านนาเบน ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับ
ค่ะ ซึ่งทางหน่วยเพิ่นก็ได้ไปสำรวจข้อมูลเบื้องต้นเนาะค่ะ ก็พ้อว่าเส้นทางนี่เป็นเส้นทางลูกรัง เชื่อมระหว่างหมู่บ้านค่ะ เป็นเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ มีพี่น้องประชาชนแล้วก็น้องๆ นักเรียนนี่สัญจรอยู่ตลอด เป็นพื้นที่ทางการเกษตรพร้อมนะคะ สองข้างทางนี่เป็นการเกษตรก็คือสวนยางพาราแล้วก็มันสำปะหลัง
ครับ
บัดนี้ถ้าเทื่อเกิดฝน ยามฝนแบบเนี้ย น้ำท่วมขังเด้ค่ะ บัดนี้ยามแล้งผันฝุ่นละอองเด้ บัดนี้การสัญจรของพี่น้องประชาชนก็เลยลำบากจักหน่อย เป็นอุปสรรคในการขนย้ายผลผลิตทางการเกษตร ปัจจุบันนี้เพิ่นได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องประชาชนก็ได้รับประโยชน์เนาะ รวมถึงพี่น้องหมู่บ้านใกล้เคียงพร้อม ถนนนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นถนนแบบลาดยางค่ะ ใช้สัญจรก็สะดวกขึ้น รวดเร็วขึ้น แล้วก็ปลอดภัยในทุกฤดู บ่ว่าฝนสิตก บ่ว่าสิแล้งเนาะค่ะ ในด้านสังคมนี่ก็บรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนใช้เส้นทางนี่ การคมนาคมนี่ก็ลดฝุ่นเด้ ลดฝุ่นละอองนะคะ
ครับ
ในช่วงฤดูแล้งก็ลดลงหลาย ในด้านความมั่นคงนี่พี่น้องเกิดความ เพิ่นเอิ้นว่ามั่นใจในตัวเจ้าหน้าที่เด้ สามารถไปแก้ไขปัญหาของเพิ่นได้ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ส่งผลให้พี่น้องประชาชนนี่เกิดความศรัทธาในกองบัญชาการกองทัพไทย แล้วก็ให้มีความอยู่ดีกินดี ว่าซั่นเถาะเนาะค่ะชีวิตดีขึ้นนะคะ
ครับ